ต้มที่แทงได้นะคะสองความสวยงามนะคะ วิธีการห่อนะคะ แล้วก็การตัดสินของกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดนะคะพร้อมไหมคะมีกี่ทีมคะมีกี่ทีม มีกี่ทีมคะ สี่ทีมนะคะสี่ทีมนะคะพร้อมไหมคะต่อไปนี้คือการแข่งขันแทงต้มนะคะพร้อมนะคะจับเวลาค่ะเริ่มค่ะ เริ่มค่ะเริ่มค่ะเริ่มค่ะ
มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟน
อ้าวไปไป ลีลาไม่มีแต่ถ้ามีก็ได้นะจ๊ะ อ่าอันนี้นะคะคือการแทงต้มใช่ไหมคะ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รัก
เอ่อไอ้ที่พันเนี่ยเอาอะไรพันเนี่ยมือพันเร็วมากเลยค่ะ ได้แล้วนะคะหนึ่งลูกไปแล้วค่ะหนึ่งลูกไปแล้ว
สวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเมาเมา
อ่า กาสู้สู้กาสู้สู้อย่ายอมกา
ดีๆซื่อสัตย์ต่อเราดื่มน้ำมาพันดื่มวันน้ำพอนอนน้องสองดัง เรามาเรามาลง
อ่า อ่า พันเลยจ้าพันเลยพันเลย
โอ้โหขอบคุณค่ะ มีหลอกล่อด้วย
ให้ดูค่ะหนูแทงไม่ได้ช่วยกันแทงผมเป็นอย่างเดียว
รอบนี้จัดให้ในจังหวะสามชาสามชาแล้วกันนะคะเอาใจคนที่โดนทิ้งแล้วกันเด้อ
มาเลยจ้าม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 าเออจ้าจ้าจ้าไปแล้วสามอันสามอันไปแล้วจ้า ไปไปเร็ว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 อ้าวแทงต้มจ้าแทงแทงแทง
ให้ใจมันเย็นสบาย
แทงเร็วเร็วแทงเร็วเร็วอาชีพไปห้าแล้วจ้าห้าแล้ว
ใครง่ายอีกแล้ว มีโมไทยโม
อ่า วันนี้แทงหวยไม่ถูกก็มาแทงต้มกันนะคะ อ่า
รับสมัครเลเซอร์หน้าเวทีนะคะ
ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะคือการแข่งขันแทงต้มนะจ๊ะแทงต้ม
จำฝังใจใส่
ไม่ใช่แทงน้ำเต้าหู้
ไหนมีคนจริงใจหรือเปล่าคะ คนโสดคนโสดอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้โหอยู่ข้างหลังหมดเลยอ่ะ ใจอย่ามีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีแถวนี้มีไหมมีไหมมีไหม
อ้าวมีไหมมีไหมมีไหมอันนี้นะคะคือวิธีการ แทงต้มนะคะเขาเรียกว่าแทงต้ม บ้านหนูเขาเรียกห่อข้าวเหนียว อ่า
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังสาม
อ่าไปแปดนาทีแล้วจ้าอีกสองนาทีสองนาทีสองนาที
สาวคนนั้นละ
อ่าอีกสองนาทีค่ะ แล้ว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 เอาสวยด้วยนะเอาสวยด้วยนะ
ไม่
อีกสองนาที
แต่แปลกใจ
เดี๋ยวจะมีเสียงนกหวีดเป่ากดสัญญาณนะคะ
เสียงแห่แตรวงอัดแห้งมองกลองยาวผ่านหน้าบ้านเราได้อดมองไม่ได้เจ้าบ่าวเขาถือขันหมากมาเสียงใครทักว่า
เน้นสวยด้วยนะจ๊ะเน้นสวยด้วยนะ นาทีสุดท้าย
ขอบคุณนะคะ
อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะ
ช้าแบบนี้ต้องลาซาร่าสิบสิบนิ้วเด็ดวัน
อ่า อ่าซาร่านะคะซาร่าก็มานะคะวันนี้เสียค่ะซาร่า อ่า ไปไปไปแล้ว อ่า จำนวนเยอะแต่ว่าถ้าห่อสวยก็รับรางวัลไปเลยนะคะอันนี้ขอให้คณะกรรมการพิจารณาด้วยนะคะในเรื่องของความสวยความงามนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนคนปั้นคนแทงต้มแต่งหน้ามาก็ไม่เกี่ยวนะคะ อีกสิบวินาทีอีกสิบวิสิบวิสิบวิ อีกห้าวิห้าวิทำไมมันเร็วจัง อีกห้าวิ หมดเวลา อ่าขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่ท่านค่ะอันนี้คือ